สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel กำลังใจนะครับให้กับแพรวกับซัน กำลังใจให้เสมอเนาะก็เชียร์กันไปงานเมื่อคืนเพิ่งฟื้นเป็นยังไงกันบ้างครับลิเก ลำซิ่ง <laughs> EP 4ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้นะครับรางวัลน้ำใจบัตรทุกใบทุกดวงหัวใจทุกดวงทุกช่อทุกดวง ดอกไม้ทุกช่อกำลังใจทุกดวงของฝากทุกชิ้นของกินทุกอย่าง คัดเลือกใครบ้างนะครับ แพรวพราวเขาอัปเดตให้กับ ตรงนี้ให้ได้ดูกันนะครับ นะแอดดิวไม่มีภาพนะครับไม่มีภาพแต่ว่าเดี๋ยวจะมา บอกให้กับ ท่านผู้ชมได้ฟังกันว่ามีใครบ้างนะฮะที่สาวแพรวพราวเนี่ยเขาคัดมานะฮะ ก็จะมีกำลังใจบ้านครูดอมเนาะกลุ่มปิดลิเกบ้านน้องซันจังหวัดชัยนาท5 มีนาคม 68ไม่ออกนามก็มี500ปุ๊บ ไม่บอก พี่ไก่อิตาลี400 3พี่เก๋ไก่ FC สุโขทัย 1,000 4แม่เร500พี่เมย์500พี่เอ๋ 1,500 พี่อ่อนสา500พี่โสภาอังกฤษ 2,000 ว้าวพี่บุ๋ม 1,000 ไม่ออกนาม300พี่สิริกัน400พี่อังคณา500พี่นิชยา 1,000 ไม่ออกนาม 1,000 พี่สาวจากฮาวาย 2,000 แม่พารดี300แม่วันเพ็ญ200เยอะนะ <laughs> หมายถึงว่าที่อ่านมาเนี่ยเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ไม่ออกนาม 2,000 แม่บุผัน 1,000 นะครับจริงๆมีอีกเยอะเลย มีอีกโอ้โหพี่เอ็มพี่อัมไพแม่สุอังคณาไม่ออกนามไม่ออกนามก็เยอะพี่ดารัตน์อย่างเงี้ยนะ เซาท์แอเรียนะครับพี่ขวัญชบุรีพี่พัฒนะครับพี่ขวัญ ไม่ออกนามคือเยอะมากพี่อุมาแม่แอลแม่ดาพี่หงสวีเดนแม่ลูกวานะครับคือมี500 300นะครับ ไปถึงนู่นเลยนะฮะ 2,000 1,000 300 400 300 200อยู่ในเกณฑ์นั้นนะครับเยอะไปหมดรวมกัน 34,000 บาท รวมกันแล้วนะครับ 34,000 บาทแล้วก็ช่อดอกไม้เนี่ยมีแม่ปุ่นสมุทรสาคร2ช่อ 1,000 บาทพี่พิมพ์อับสร2ช่อ 1,000 บาทแม่สอน2ช่อ 1,000 บาทพี่หญิงเกาหลี2ช่อ 1,000 บาทรวม 4,000 บาทนะครับ นะก็เป็น 34,000 บาทอันนี้คือรวมนะรวมก็ต้องขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กันเสมอมานะครับ กำลังใจจากบ้านคู่ด้อม S&P ก็มีพี่หมีน้องแนนน้องต้าฮอสซี่น้องเดเด้น้องเบนน้องพียายพระเอกพ่อพระเอกนะครับ แล้วก็ FC ไม่ออกนามอีก FC ไม่ออกนามเนี่ยก็ต้องขอบคุณเขานะแล้วก็ คนที่คอยสนับสนุนก็คือท่านผู้ชม ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แล้วก็คนที่เข้าไปรับชมนะครับทุกพื้นที่เลยที่ S&P ไปมอบความสุขไม่ว่าจะเป็นทั้งนอกสถานที่แล้วก็กำลังใจจากเพื่อนบ้าน แพรวพราวบอกว่ากำลังใจที่ดีที่สุดคือการที่แฟนคลับเนี่ยไม่ให้ร้ายไม่ว่าร้ายกันเนี่ยคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับสื่ออย่างพวกเราเนี่ยอย่างแอดดิวเนี่ยนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับแพรวพราวและซันเสมอมาก็จะเป็นสื่อที่ดีแล้วก็จะสนับสนุน น้องซันแล้วก็แพรวพราวต่อไปเรื่อยๆเลยนะจ๊ะ มาเข้าเรื่องกันดีกว่านะเห็น น้ำใจรางวัลกันไปแล้วกับบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงกันไปแล้วเนาะเข้าเรื่องกันเลยเมื่อคืนนี้ พี่แพรวพราวเขาเป็นอะไรนะเจ๊แกเป็นอะไรครับ แม่นางเขาเป็นอะไรแม่นางคือวันนี้ทำให้แพรวพราวรู้เลยไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะเรื่องครูบาอาจารย์ เขาบอกว่าก่อนขึ้นเวที เจ๊แพรวเนี่ยลืมไหว้ครู <laughs> ลืมไหว้ครูหรือเปล่าใช่ไหมฮะลืมไหว้ครูและพระแม่ธรณีขึ้นเวทีสมองคิดอะไรไม่ออกสั่นไปทั่วตัวจะร้องไห้หลงเนื้อหลงทำนองเหมือนอะไรมาครอบงำสาธุสาธุเหตุการณ์วันนี้ทำให้รู้เลยว่าอย่าลืมครูและ อย่าลืมเคารพท่าน ก็จริงครับ ศิษย์มีครูศิษย์รู้วิชาคือศิษย์มีครูฉะนั้นเนี่ยทุกพื้นที่เนี่ยที่เราจะไปทำการสักการะก่อนขึ้นแสดงเนาะจะต้องมีวิชาของเราคือองค์ของเราคือครูที่เราร่ำเรียนหรือศาสตร์วิชานะครับ มีคนแคปรูปนางไหว้ครูนะ แต่นางไม่ได้ไหว้ครูหรือเปล่า บอสแพรวแกไหว้ครูลิเกหรือเปล่าก่อนขึ้นเวทีแต่ไม่ได้ไหว้ครูหมอลำหรือเปล่า อันนี้อดิวก็ไม่แน่ใจแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะมีผิดพลาดนะกันได้ แต่พยายามอย่าให้ผิดพลาดบ่อยนะครับเรื่องการไหว้ครูเรื่องการอะไรเงี้ยอย่าผิดพลาดบ่อยก็ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่า เวลาเอฟเฟกต์มันเกิดขึ้นเนี่ยบางที คนข้างนอกเนี่ยเขาไม่ได้ อยู่ในระบบศาสตร์ศิลป์ไม่ได้อยู่ในระบบของหมอลำ เขาก็จะไม่มีวันรู้เลยคือคนนอกคนที่ไม่ได้คร่ำหวอดในวงการหมอลำหรือไม่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของศาสตร์วิชาเขาจะไม่รู้เลยว่าหมอลำจริงๆแล้วโอ้โหวิชาเขาแรงนะครับเขามีครูนะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปลบหลู่หรือดูถูกเด็ดขาดนะครับอย่าไปลบหลู่หรือเด็ดขาดเรื่องครูบาอาจารย์เด็ดขาดก่อนขึ้นเวทีเนี่ยต้องห้ามลืมไหว้ครูเด็ดขาดนะ พระแม่ธรณีเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับย้ายที่ไปอยู่ที่อื่นหรือตรงไหนก็แล้วแต่เนี่ยต้องห้ามลืมไหว้เลยนะจ๊ะนะเห็นไหมแพรวๆเขาก็บอกว่าสั่นไปทั้งตัวเลยจะร้องไห้ลงเนื้อหลงทำนองสุดท้ายแล้วก็กลับมาได้เขาบอกว่าเหมือนมีอะไรมาครอบงำด้วยใช่ไหมฮะ คุณแม่ก็กลับมาได้นะคุณแม่ลูกสองเนี่ยแพรวๆเนี่ยก็กลับมาได้ดีด้วยนะครับกลับมาได้ดี ทางแฟนคลับก็เข้ามาให้กำลังใจเยอะมากๆเลยนะครับว่าพี่บัวก็มีประสบการณ์เหมือนกันจ้าลืมไหว้ครูเพลงที่เราเคยร้องจำเนื้อไม่ได้อันนี้เรื่องจริงนะจ๊ะสู้ๆนางเอกพี่เม้นบอกอยู่ค่ะแต่ไม่มีใครสนใจ นะครับเลยมีทักท้วงกันแล้วสาธุตกใจหมดเลยเมื่อคืนน้ำตาจะไหลรักนะ <coughs> ประทานโทษนะครับ ครูหมอลำมันแรงนะแพรวๆอย่าทิ้งหน้าที่นะครับเห็นไหมเคยเป็นเหมือนกันค่ะน้องเชื่อเลยพี่สายคนหนึ่งเชื่อคักไปลำงานใดคันบ่ได้ไหว้อ้อย ไหว้อ้อยยอครูงานนั้นแหละข่อยก็ลำหลงหน้าหลงหลังลำบ่ม่วนบ่ซื่นคือหมดคืน ลำบ่ม่วนบ่ซื่น นะครับงานเยอะคิดหลายอย่างพลาดได้จ้าแม่แม่สู้ๆครูบาอาจารย์เรายกไหว้เหนือหัวสติดีๆเด้อนางเอกเป็นห่วง ก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมของแบบนี้ห้ามลืมนะก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับดูแล้วตกใจมากเป็นห่วงไอ้นี่ก็เป็นห่วงเหมือนกันสาธุให้อภัยกันด้วยสู้ๆน้ำตาจะไหล <coughs> กำลังใจนะแพรวๆกอดกอดน้องแพรวๆนะบางท่านก็ส่งรูปแคปรูปมาบอกว่าไหว้อยู่นะแม่เป็นรูปที่แพรวๆเขาอาจจะไหว้ครูลิเกหรือเปล่าก่อนขึ้นเวทีเนาะแต่เขาอาจจะลืมไหว้ครูหมอลำใช่ไหมครับแพรวๆนะว่างๆก็มาตอบด้วยเนาะแฟนคลับเขาก็อยากรู้นะครับนะ บางคนก็บอกว่ากินไฟเบอร์เยอะไปหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่นะอันนี้ไม่ใช่นะครับเขาน่าจะรู้ตัวอยู่แหละนะ <laughs> โอเคนะครับครูคงไม่ชอบลิเกก็มีเหน็บแนมกันไปนะบางทีก็อย่าไปจอดรถผิดที่นะครับบางทีทัวร์จะมาลงเนี่ยไปจอดผิดบ้านก็ ไม่ได้ผลอะไรนะเพราะว่าคนที่รักแพรวพราวกับซันเขามีเยอะนะครับบางคนเนี่ยไม่ชอบเลยแอนตี้เขาเอารถทัวร์ไปจอดผิดบ้านก็โดนทัวร์แพรวพราวด่ากลับไปได้เหมือนกันนะฮะฉะนั้นเนี่ยการจอดรถทัวร์ก็สำคัญเหมือนกันหาพื้นที่จอดให้ดีๆเหมือนกันนะครับนะหาพื้นที่จอดให้ดีๆเดี๋ยวจะโดนเขาด่ากลับนะครับนะโอเคนะแฟนคลับเขาก็ใจหายใจคว่ำกันไปเมื่อคืนเรื่องแบบนี้จะบอกว่ามีอยู่จริง คำว่าครูบาอาจารย์เนี่ยต้องมาที่หนึ่งก่อนเลยนะขึ้นเวทีทำการแสดง ตัวผมเองเนี่ยนะครับก็ไม่เคยเจอเพราะว่าไม่ได้อยู่ในคำบอร์ดของวงการหมอลำเนาะแต่ว่าทางคนที่เคยทำองค์กรของหมอลำเนี่ยเขาเคยเล่าให้ฟังนะครับเคยเล่าให้ฟังว่าเคยเจอเหมือนกันสมัยเข้าวงการหมอลำใหม่ๆวันนั้นลืมไหว้ครูลืมไหว้เวทีขึ้นไป ลำจำกลอนไม่ได้เลยสักงานขาดความมั่นใจมาก นะ ขาดความมั่นใจคือตัวสั่นประมาณนี้ประหม่าหรือเปล่า หรือบางคนไม่ได้ไหว้ครูเนี่ยจะมีความรู้สึกเหมือนมีอะไรมาครอบงำ หน้ามืดอย่างเงี้ยวูบอย่างเงี้ยนะครับก็แล้วแต่คนเนาะ หลายคนก็เข้ามาแสดงความเห็นว่าวัน นี้ตอนกลางวันในไลฟ์เห็นตอนแม่แพรวไปทำบุญที่วัดกับน้องซัน อยากฝากบอกว่าให้อุทิศบุญให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์เทวดาประจำตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านตามคุ้มครองเราก่อนทุกครั้งนะคะ ท่านจะมีกำลังช่วยคุ้มครองเราค่ะ เชื่อค่ะสติน้องแพรวพราวดีมาก รู้สาเหตุเกิดจากอะไรรีบยกมือไหว้ นึกถึงครูบาอาจารย์แล้วทุกอย่างก็ราบรื่นเป็นปกติตอนนั้นขนลุกเลยค่ะ ไม่เห็นแพรวพราวแบบนี้พอทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี รู้สึกดีใจมากเป็นกำลังใจให้คุณแพรวพราวมากๆเลยนะครับ ก็ต้องเป็นกำลังใจให้เขาเนาะ โอเค บางท่านก็บอกพี่เห็นแล้วใจสั่นเลยกลัวน้องแพรวพราวจะเป็นอะไรกำลังใจเด้อเนี่ยแหละศิษย์มีครูใช่เลยที่เขาเรียกว่าศิษย์มีครูสู้ๆติดตามตลอดนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับ พ่อบิ๊ก FC พ่อบิ๊กมีคนบอกมาว่า FC พ่อบิ๊กหยุดด่าแพรวพราวเถอะค่ะเราควรสนับสนุนและให้กำลังใจทั้งคู่อดีตมันผ่านมาแล้วลืมมันไปเริ่มใหม่กันนะชอบคอมเมนต์นี้มากเลยนะครับเขาบอกว่า FC พ่อบิ๊กหยุดด่าแพรวพราวเราควรสนับสนุนและให้กำลังใจทั้งคู่นะครับอดีตมันผ่านมาแล้วลืมมันไปเริ่มต้นกันใหม่เห็นไหมครับนะโอเควันนี้ขอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปครับสวัสดีครับ